สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนสร้างปุ่มให้แสดงข้อความหรือตัวเลขขึ้นมานะครับ โดยการใช้กล่องข้อความ Dynamic Text ครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อเพื่อนสร้างไฟล์ในโปรแกรม Adobe Animate เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆไป Import รูปเข้ามาครับ โดยการไปที่ไฟล์ Import Import to Library เลือกรูปที่เราต้องการสร้างมาเลยครับ อันนี้ผมทำมาจากแอป Canva นะครับ จากนั้นรูปของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเพิ่มอีกหนึ่ง layer ครับ layer ที่ 2 ให้ตั้งชื่อว่า Action ครับ เพื่อเขียนโค้ดให้กล่องข้อความของเราทำงานนะครับ มาที่ layer ที่ 1 ครับ เพื่อนๆสามารถตั้งชื่อหรือไม่ตั้งชื่อก็ได้นะครับ เฟรมที่ 1 ครับ เลือก background มาใส่ให้สวยงามครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปสร้างปุ่มครับ โดยไปที่ Insert New Symbol ผมจะตั้งชื่อว่า 1 ครับ เพื่อนๆสามารถตั้งชื่อที่เพื่อนๆจำได้เลยนะครับ จากนั้นนำรูปมาใส่ครับ อันนี้เป็นการสร้างปุ่มนะครับ จะมี up over down hit เป็นสถานะต่างๆครับ ให้เพื่อนๆคลิก insert keyframe ทุกอันเลยครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้กด back กลับครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกปุ่มที่เราสร้างเสร็จนะครับ มาวางครับ ให้สวยงามครับ ย่อขยายได้ตามที่เพื่อนๆต้องการครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทำอย่างนี้ไปจนกว่าจะครบทุกปุ่มที่เพื่อนๆจะต้องการแสดงข้อความหรือตัวเลขขึ้นมานะครับ ครับ เมื่อทำปุ่มเสร็จทั้ง 3 ปุ่มแล้วนำมาวางให้สวยงามเสร็จแล้วครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Text ครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเขียนคำที่ตัวเองต้องการแสดงนะครับ ของผมครับจะเป็นการขายน้ำหอมครับ จึงเขียนคำว่าราคา ขออภัยครับ พิมพ์ครับ ไม่ใช่เขียน วางตัวหนังสือให้สวยงามครับ ถ้าเป็นกรอบอย่างนี้มันคือ Dynamic Text ครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Property เลือกเป็น Static Text ก่อนนะครับ เพราะอันนี้เรายังไม่ได้เขียนคำสั่งใส่มันนะครับ จัดวางให้สวยงามครับ จากนั้นนะครับ เลือก Text เหมือนเดิมครับ สร้างกล่องข้อความขึ้นมาครับ ส่วนกล่องข้อความนี้เราจะจัดเป็น Dynamic Text นะครับ เมื่อเป็น Dynamic Text แล้วมันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่มีลายจุดตรงนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาเขียนโค้ดกันเลยนะครับ มาที่ Layer Action ครับ คลิกขวาเลือก Action N1 นะครับ ผมตั้งให้มันเป็น 5,900 ก็คือราคาน้ำหอมนั้นๆที่เรานำมานะครับ N2 ก็คือ 3,500 N3 ราคา 6,300 แล้วเรานะครับก็จะตั้งค่าฟังก์ชันขึ้นมาครับ คือ P1 ชื่อวัตถุคือ F1 KK Text ก็คือชื่อกล่องข้อความของเรานะครับ คือ KK เราจะให้เมื่อคลิกไปแล้วเนี่ย มันจะโชว์ N1 เมื่อเราคลิกที่วัตถุที่ 1 มันจะโชว์ N1 ครับ ก็คือโชว์ 5,900 หรือราคาของมันครับ เราก็จะไปตั้งชื่อตามนี้เลยนะครับ คือมีวัตถุ F1 F2 F3 และมีกล่องข้อความคือ KK ครับ กล่องข้อความเราตั้งมันว่า KK ครับ ตรงนี้คือราคาน้ำหอม N1 ครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า F1 F2 F3 ตามลำดับครับ จากนั้นกด Ctrl Enter ครับ นี่ครับ เมื่อเราคลิกปุ๊บมันจะแสดงราคาน้ำหอมของเรานะครับ ตามที่เราคลิกครับ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ประโยชน์เมื่อเพื่อนๆสร้างแอปต่างๆได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ